ริจา ปัญชิเมติจะอานันโท พายาเปจะภวังปติ โมคคัลลาโน จะอุตตาเร อิสาเนติจะราหุโล อิเมโค มะคะตาพุทธา สัพเพ หิทา ปฏิ ทิตา วันทิตาเต จะอัมเหหิ สกาเลหิ จะปุ จิตา เอเตสังอานุภาเวนะ สัพพะโส ทีภวันตุโน อิเจ วะมัจจัน ตานามาสเน ยัง นามา สมาโน รัตนันตยังยัง ปุญญา ภิสันทัง วิปุลังอารา ทัง ตัสสา นุภา เว นา ตันต รายโย 140 โอ อนิจจาสังขารเอ่ยมาลงเคยสิ้นสุดหยุดเคลื่อนไหว เมื่อบทวานครั้งสุดท้ายไม่หายใจ ธาตุลมไฟ น้ำดินก็สิ้นตาม นอนตัวแข็งเย็นซีดกายหืดพอง เขากระสังใส่ลองสี่คนหาม สู่ป่าช้าสิ้นเชื้อเหลือแต่น้ำ ใครจะถามเรียกเราก็กล่าวได้ นี่แหละหนอมนุษย์เราก็เท่านี้ หมดลมแล วก็ไม่มีซึ่งความหมาย วิญญาณขาดขาดลับดับจากกาย หยุดวุ่นวายทุกๆสิ่งนอนนิ่งเอ่ย เมื่อชีวิตของเรานี้มีลมอยู่ จงเร่งดูศีลทานนะท่านเอ๋ย ทั้งภาวนาทำใจหัดให้เคย อย่าละเลยความดีทุกวี่วัน เมื่อสิ้นลมจิตพรากจากโลกนี้ บุญความดีจะพาไปสวรรค์ อย่าทำบาปน้อยนิดให้ติดพัน เพราะบาปนั้นจะเป็นเงาตามเราไป สู่นรกอเวจีที่มืดมิด สุดที่ใครจะตามไปช่วยได้ ต้องทนทุกข์สยดสยองในกองไฟ ตามแต่กรรมของผู้ใดที่ได้ทำ หมั่นสวดมนต์ภาวนารักษาศีล สอนลูกหลานให้เคยชินทุกเช้าค่ำ ให้รู้จักเคารพนบพระธรรม อย่าลืมคำที่พระสอนวอนให้ดี เราเกิดมาเพื่อตายมิใช่อยู่ ทุกๆคนต้องสู่ความเป็นผี เมื่อเกิดมาเป็นคนได้ทั้งที ก็ควรสร้างความดีติดตัวไป เพื่อจะได้เป็นสุขไม่ทุกข์ยาก ไม่คับแค้นลำบากเมื่อเกิดใหม่ ใครทำ
ดีย่อม
สุขแท้จงแน่ใจ ใครทำชั่วทุกข์ยากไร้ย่อมถึงตน จงเร่งบำเพ็ญทานศีลภาวนา แสวงหาแต่สิ่งบุญกุศล ทรัพย์ภายนอกเป็นของโลกโสรคน ทรัพย์ภายในประดับตนพ้นทุกข์เอ่ย